โอเค เอาวันนี้มาเป็นตากล้องให้สาวขบวนเมืองลาวนะฮะอันนี้คือตลาดยังอันนี้
เบิ่งกัน นี่ อ้อตลาดอย่างเนาะ
ฮะ ตลาดแรงสโมสรโอ้ตลาดแรงสโมสรอันนี้ร้านประจำนี่
อ๋อ
เคยมากินแรกๆหลายปีเป็นร้านข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ
อ๋อ ครับเดี๋ยวเราจะเลาะเบิ่งกันนะทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นขนม
แซ่บไป
นี่ขนมหลากหลายเลย
ขนมมื้อนี้เขาจะ เอ่อสาวขมวน ทองในเขาจะซื้อไปกินมื้อน้ำนะ
อ๋อฟังเลยดีกว่าเนาะ โอเค
เอาไปเบิ่งกัน
นี่อันนี้ก็เป็น
สบายดี
<laughs>
ขายยังลูกชิ้น มากินนี่บ่ลูกชิ้น
อ่ากะมัก <laughs> กะมัก
มักมักอยู่เดี๋ยวเขาย่างเบิ่งก่อนเออย่างเบิ่งก่อนตลาดสโมสรได้ตรงนี้น่ะ
<laughs> เราบังก่อนทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้ซีนซีนงัวปะ
แม่น แม่นเป็นเครื่องใน
มันคืออย่างวะ อ๋อหมูปะอ๋อมันจะเป็นมันจะเป็นเอ่อเอิ้นว่าเนื้อเปื่อย
แม่น
เนื้อเปื่อยเข้าใจได้เดี๋ยวเฮาย่าง เบิ่งบรรยากาศก่อนเดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นน้ำหวาน
กะสิมีแนวกิน มีแนวกินก็คือมื้อนี้เฮาหาแนวไปกินเลยอ่ะอู้หอย
มีหอยพร้อม
เป็นแซ่บปะ
หอยเชอรี่ป่ะ
ชุดชุดเท่าไหร่ เอาถุงละสิบพันเออเอาจากถุงนึงนะ ไอ้ถุงนึงเอาเก็บกินมื้ออื่นเอาเลือกเอาถุงไหน
เอาเอาถุงหนึ่งเอาถุงเดียวก็ได้ เอาถุงนี้ ซื้อถุงหนึ่งนะทุกคน
พอปะ
หรือว่าจะเอาอันนี้ไปนำบอกอันนี้ส้ม
เอาไหมแล้วแต่
อันนี้เป็นส้มหนัง เออ มีมีหนังนำ อ้าว ซื้อไปสองอย่างเนาะเดี๋ยวไปรอเบิ่งอีก
เป็นเท่าไหร่ สิบเจ็ดพันโอเคโอเคเอาถือไว้
สิบเจ็ดพัน
อันนี้เอาได้อันแรกกันวะ
ได้แล้วได้สองอย่างละ
ได้อันแรกได้อันแรกทีนี้เฮา ผู้ไทดำนะฮะกับกับเมืองลาวมีกับมาพามาทัวร์ตลาดอันนี้เป็นตลาดเอ่อ เอ่อเนี่ยเพิ่
เอาอย่างแล้วลืมละ
ตลาด สโมสร
ตลาดสโมสรอะ
สโมสรกลางคืน ตลาดสโมสรกลางคืน
เป็นตลาดสโมสรทุกคน
สโมสรกลางคืนนะ โอเคเดี๋ยวจ่ายเงินก่อน
เอาอ่อมอ่อมขี้เหล็กอ่อมขี้เหล็กอันนี้ทุกคน
ได้บ่ เอาบ่
เอาซื้อมาซิมอ่ะแล้วซื้อลองอ่อมขี้เหล็ก
ไม่กินอยู่ได้ อันนี้เพื่อนเนี่ย อันนี้แกงแกงขี้เหล็กกันวะเอาแน่เอาแน่เอา
แกงอ่อมขี้เหล็กแม่
มันอยู่ได้หลายมื้อใส่ตู้เย็นได้แน่เนาะ
อืม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เร็วๆแซ่บๆเอาไปเลยสองอย่าง
อันนี้เป็นอะไรอย่าง
ตลาดสโมสรเอาไหม
อ๋อ
ตลาดสโมสรอันนี้ตลาดสโมสรกลางคืน โอ้ ตัวเลยน่ากิน
เอาอย่างดีทุกคนเอาอย่างดี
อ่าสาวข้าวม้วนเอาเลย ตัวเลยน่ากิน
อันนี้บอกอ่ะอันนี้ไม่อย่าง ต้มปอด หรือว่าจะเอาต้มปอดทุกคนเอามากินมื้ออื่น
เอาได้ได้
เอาต้มปอดเนาะ
ต้มปอด ต้มปอดแกงขี้เหล็ก
ปอดกับแกงขี้เหล็ก
ต้มปอดแกงขี้เหล็กอยู่นี่โอ้สุดยอดเลยอ่ะคุณว่ามีแต่เนี่ยแซ่บๆอ่ะเฮากับหมูเฮาที่เลิกอย่างเงี้ย
แม่น นี่เอาต้มปอดเด้อ
ต้มปอดนะโอเคเดี๋ยวเราเบิ่งทางคุณนำ โอ้บอบออันนี้เก็บไว้กินมื้อ เก็บไว้กินมื้อนะ เก็บไว้กินมื้อ ขายดีเนาะร้านนี้เปิดคู่มือเลยเนาะ ตลาดสโมสรยามคืนนะฮะ ที่นี่กับกับน้องสาวนะฮะ สองเอ่อ สองขโมยเมืองลาวอู้ใด
หอยหอยสลี
กินมือมืออื่นเอาไปฟ้าเอยเผินฟ้าเอยเผินรับรองเอยเผินอิ่มเลยมืออื่นเอาเท่าไหร่ฮะ
พอดีสาวพันนะทุกคนนี่สาวพัน
สามพันนะ สาวพัน
สาวพัน
สาวพัน หมูหันเอาบ่เอาบ่
อุ้ย น่าจะหมูเลยทุกคน
เอาหมูเอาหมูก็ได้
แม่นเอาหมูเอา
แต่แต่เขาเอาไปกินมื้ออื่นได้หรอ ได้ยินบ่
ได้เขาเอาไปอุ่นเอา
ได้ได้ โอเค
นี่เดี๋ยวเขาจะถ่าเอาหมูแล้วทุกคน
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมูหันหมูปิ้นเห็นบ่
แม่นแม่น
หมูปิ้น
แม่น
แต่มื้ออื่นเขาสิไป เขาเขามีโปรแกรมงัวปิ้น <laughs> งัวปิ้นซองโตพุ่นน่ะ เออเดี๋ยวมื้อมีโปรแกรมงัวปิ้นซองโตเลยอยู่
ได้เลยกะเขาก็
พรพนาโศกไส้
จะซื้อเมื่อไว้เนาะ
พรพนาโศกไส้ ที่ได้ไปเบิ่งโง่ปิ้นกันแต่เมื่อกี้เฮากับเบิ่งหมูปิ้น
อ้าว
หมูปิ้นนี้ก็กรอบกินได้เลยนะกินมื้อนี้ก็ได้
อืมอันตัวดีนะ
หมูขีดละสามสิบพันกิโลละสามแสนจ้ะ
อ๋อ อ๋อกิโลละสามแสน
ขีดละ
ขีดละสามสิบพัน
สามสิบ
ขีดละสามสิบพันเอา
เอาสองสองขีด
เอาแสนหนึ่งหมักซีนฤดู
เอาสองขีดบ่
เอาสองขีดก็ได้
ข้าง
เอาสองขีด
เอาสองขีดเด้อ
เจ้าซีนฤดูข้าง
เสียเลยเอาตัวไหนเอาชิ้นใดก็ได้
เอา ดูข้างเอาดูข้างเอา
เอาแล้วแต่
เอาแบบมีกระดูก
โอนได้อะแบบนี้หมักบ่
เอานะก็ได้เอา
ตัวนี้จะเป็นสามชั้นแป๊บหนึ่งเด้อคนน้อยเด้อ
โดยโดยโดยเท่าไหร่อ่ะนะ
กายเด้จักน้อยเอาซอยเลยบ่
เอาเอาเลยเอาเลย
เจ้า
เอาเลย เอาซับ
ซื้อแนวละอย่างนะทุกคน ซื้อมากิน <laughs> ซื้อชิม
เป็นเท่าไหร่อันนี้
ตัวนี้เก้าสิบพันเจ้า
อ๋อ
เขาสิบพัน
เก้าสิบพัน
มักซีนฤดูข้าง
เก้าสิบ
โอเค
ไปได้แล้ว
เป็นหมูหมูหันหมูหัน
ขอบใจหลายๆเจ้า
ไปไป
หมูหัน
ได้เรียบร้อยแล้วได้ไปทั้งหมดห้าอย่างทุกคนก็คงจะพอแล้วทุกคน
พอแล้วบอก พอเนาะ
พอแล
โอ้เคกินมื้ออื่นอันนี้เนี่ย
วนี่ เอาไว้กินมื้ออื่นเนาะ
แก้วเด้ได้หรือเปล่าหาแก้วนะ
แจ่วได้แล้วนี่ได้แล้ว
แก้วได้หรือเปล่า อันนี้แก้วอย่าง
เจียวขิง
โอ้แก้วอันโอ้เอามีแกงขี้เหล็กโอเคกูยังแก้วเข้าไปตามหมดก็ได้
ว่ามีแจ่ววันนี้ <laughs> เจ้านี่ก็ได้
เออเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า นะเอาครับเดี๋ยวออกจากตลาดตรงนี้นะฮะ
ออกตลาดออกจากตลาดก่อนแป๊บหนึ่ง
จาก คึกคืนมากซึ่งเป็นตลาดค่อนข้างจะ ใหญ่นะ เออน้อยน้อยแต่ว่าของกินหลายที่ดู
<laughs> เฮากะ
ทีนี้พาน้องมา
ได้ไปเอ่อเป็น
หมูปิ้น
หมูปิ้นแล้วก็
หมูปิ้น
อ่ะส้มพัก
ส้มผัก หอย
หอย
เอ่อเนื้อเล็กโอ้สำนี้
แม่นแล้วก็ต้มปอด
โอ้โหโอ้โหตึงแน่นอนกินเบิร์ดนี้ตึงแน่นอนโอเค
วันเลยวันเลย
เอาสำนี้เนาะ
แม่เท่านี้อะทุกคน
ได้เนาะอันนี้เลี้ยงกินมื้ออื่นเลี้ยงกินมื้ออื่น
<laughs> ได้แล้วนะไว้กินมื้ออื่นนะทุกคนเรากลับมาซื้อ
ส่วนส่วนอันนี้เดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนๆเลาะให้มันแรงอีกคืนนี้เนาะ
แถวแคมของประมาณนี้
คือเราเบิ่งแสงสีคือเราเบิ่งแสงสีเมืองนครไกรสอนอ่าเรียบร้อยเลยนะฮะเฮาตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะฮะตลาดแห่งนี้คือว่าตลาดกลางคืนนะครับตลาดตลาดสโมสรกลางคืนนะฮะของกินเยอะแยะมากมายเลยเมื่อกี้ผมเลาะกับน้องสาวนะครับสาวขมูลเมืองลาวนะครับกับผมผู้ไทด๊ำนะฮะมื้อนี้พาเพื่อนๆเดินทางมาที่นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับมาอัปเดตเบิ่งดูนะครับบ่ได้มาหลายเทื่ออันนี้แห้งแล้วอันนี้ห้าปี
ห้าปีจึงมาเทื่อหนึ่ง
ห้าปีบ่ได้มาเลยมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสพาน้องๆมาแต่เสียดายบ่ได้นั่งกินข้าวปุ้นร้านนั้นนะครับเพิ่นเอิญเป็นเป็นเป็นแม่ค้าเป็นลูกค้าประจำเขาอ่ะอ่าเขาก็เคยติดตามผลงานเขาอยู่นะฮะป่ะเดี๋ยวเขาออกจากจุดนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาเอ่อ น้องสาวนะครับเดินทางไป เบิ่งบรรยากาศ ในเอ่อนครไกรสอนผม เกือบไหมเกือบไหมโอ้ยใส่แต่แตะคีบหลายนะฮะก็บ่เป็นหยังครับกอบกระยามันเอาพอได้ใส่นะฮะไป สบายดีคุณนะโอ้โหดูดีมากเลยอ่ะแบบดูดีมากเลยเจ๊แก้วตามือนี้
เข้าไปแล้วอีก
อ่าทีเดียว อ่าไฮโซเนาะ
ไฮโซ
ปกติแต่งตัวยังสีอยู่แล้วเป็นปะ
แมนค่ะแมน
โอ้ไฮโซไฮโซนะ อ๋อเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้ฮะเฮาเบิ่งแสงสียามคืนที่นครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ โอเคเนาะ
ได้
โอ้โอ้โอ้
เกือบใหม่พี่น้อง
โอ้เกือบไหมเกือบไหมกูละสองร้อย <laughs> เอาว่าได้ใส่นี่แหละนะฮะเพราะว่าเฮาก็ใส่แตะกันเกือบทุกคนเลยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวจังไหนภาพเบื้องบรรยากาศนะฮะที่ นครไกรสอนพรหมวิหารช่วงกลางคืนมื้อนี้เลขออกเขาขายเลขกันอยู่นะครับอันนี้เป็นถนนเส้นหลักเลยนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าไปสถานที่สำคัญสำคัญนะครับบ่ว่าจะเป็นตึกโบราณนะครับสไตล์โคโลเนียนนะครับตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสนะฮะและก็แลนด์มาร์คสำคัญเป็นพญานาคที่อยู่ แคมโขงนะฮะ ไป เดินทางกันดีกว่านะครับมื้อนี้เดินเที่ยวกับน้องๆนะมาสามคนสี่คนนะฮะสามคนสี่คนเฮาป้าไปต่อเฮาวันนี้ เลื่อนแพ เฮาขี่ไปได้ขี่ลงไปเล่นได้นี่นี่อันนี้เป็นร้านอาหารร้านอาหาร ร้านอาหารแก้วตาเพิ่นดีใจแล้วไอ้แค่พามาเฮ้ยเลี้ยวพร้อมพาแล้วมาเบิ่งซื้อ <laughs> อ๋ออันนี้ลงไปได้ตัวนี้โอ้ลงไปได้ตรงเนี้ยลงไปได้ ลงไปได้ โอ้นักกีมือกีตาร์ อันนี้เป็นร้านอาหารฮะ ร้านอาหาร ร้านอย่างอ่านอ่านให้ฟังหน่อยเมือง
ร้านอาหารเมืองฟ้า
อ๋อเมืองฟ้ายังคืออยู่ข้างใต้ เมืองฟ้าเมืองฟ้าที่อยู่ใต้ดิน นะฮะ
ลงเลยลง
โอ้ธรรมศาสตร์ เอ้ยเอ้ยสูสูสู โอ้เอาน้ำมันท่วมหมดจังไดเนี่ย ฮะ น้ำมันท่วมไหมเนี่ย น้ำท่วม
ตึกเบ็ดอีก
อืม
ตื่นมาเลย
เอินฟ้าบอบอบอตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นทางไปได้เราสามารถขี่รถลงไปได้มันจะ ตรงนั้นมันจะไปโผล่ตรงนู้น
โหตรงโน้นใช่ไหม
เออโผล่ตรงนู้น
ลองดูดิ
ลอง
อ๋อนี่บอกก็ตีเส้น
ลองลองทำไมเออเขาตีเส้นให้ลงนี่
น้ำมันขึ้นที่ว่าฝนตกลาว
ไปไปแก้วตาย้างลงไปไป
บ่แม่นน้ำขึ้นย้อนตอนมัน
ย้างลงไป แมนแมนแมนตอนฝนตกน้ำเพิ่งจะท่วมปกติน้ำบ่ได้สูงป่านนี้มันจะลงได้อีก นะฮะลงได้อีก บ่ได้เลี้ยวบ่ได้แมนได้เฮาพาเข้ามาเบิ่งน้ำซื่อๆเพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮาสิพาเข้ามากินเออ <laughs> บอบอเบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศนี่คือร้านอาหารที่อยู่แคมป์โขงนะฮะอยู่ริมแม่น้ำโขงมีอยู่ร้านเดียวครับสำหรับเอ่อสวรรณเขตนะฮะนครไกรสอนมีร้านแพเมืองฟ้า นี่ก็คือสิบุเคยมาเนาะ สิบุเคยมา
เคยแต่กายไม่เคยเข้า
เคยมาบ่นี่
เคย
เดมาแล้วนี่
มาแล้ว
มาแล้ว ใจเย็นใจเย็น อย่าคิดสั้นเด้พ่อแม่ก็ยังฮักแพงอยู่ สิมาโตนน้ำยังสีบ่ได้ได้ โอ้คืดให้ดีคืดให้ดีซ้ำผู้ชายมาน้ำกันทิมมันโลด <laughs> เหยาะเหยาะเหยาะฮะโอเคครับเดี๋ยวขึ้นเมียงเครื่องนี้ก็ตุดตุดก่อนอื่นนะฮะโอ้โหสบายดีเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมาข้ามูจักก่อนนี่คือเจ้าแม่เลข แม่เลขมื้อนี้เจ้าแม่เลขชี้มาซื้อเลข
ไม่ได้ขายแล้วก็คือมาซื้อแบบนี้
เจ้าแม่เลข ชี้มาซื้อเลข เอาจังไหนจังไหนเอาซื้อซื้อเด้อ
เรามา อานา
ฮะ
เห็นความรู้จักกันก่อนคือแบบฮะดาราเหรอหรืออะไรยังกำลังตั้งใจฟัง
มี มีแล้วมีแล้ว
เรามาบอกว่าเจ้าแม่เลขโอเค
เจ้าแม่เลขเจ้าแม่เลขนี่คือเจ้าแม่เลข เอามีอย่างมาแนะนำแน่
คันคันเรียกจดเลยเนาะ
อ่ามีหวยบูดแล้วก็มีเลขสุ่ม
อ่า
เลขสุ่มเลขสองโตหกโตนำ
เอาจับ เบาเลข ฮะ
อันนี้เขาเอิ้น
ลายโพดสิพันอ่ะ
อันนี้เขาเอิ้นอย่างนี้
อันนี้เป็นหวยขูดนะทุกคน
อ่าหวย
หวย
หวยขูด
ขูด
ขูด
หวยขูด
โดย
ขายจังไหน
ลายโพด
อ่ามันสิมีใบห้าพัน
จะมีแผ่นหาพันสิบพัน
แล้วก็สิบพันสิบ
บ่ได้ว่ะ
สิบห้า
ห้า
เราซื้อเลข
พันซาว
แล้วก็ซาวพัน
ใจเย็นเนาะ
เองลองไหม
ฮะ
นี่มีหลากหลายเลยนี่
โอ้หอกันง่ายๆสิว่าหายากได้เงิน
มัก มักราคาใดก็เลือกเอาเลยนี่อันตัวนี้ก็คือนี่
หายากได้
คันถือนี่ก็ได้บักหลายทุกคน
อ่าตอนนี้รางวัลใหญ่สองร้อยห้าสิบ
ง่ายโพด
นี่สอง
ยา
ล้าน
ร้อยห้าสิบล้านทุกคน
กระสูบ
ต้องลองนะสองร้อยห้าสิบล้าน
เอ้ยใบเดียวสามพันเนาะ
ยาก็ได้สูบ
อ่าถ้าตัวเนี้ย มันจะเป็นเลข
เอา
lucky seven เนาะถ้าว่า
บ่ฮอดบ่ฮอดสิบพันบ่ฮอด
อืม
คูณ
เอาเท่านี้เอา
มันจะเป็นสามบาร์
เอาตรงนี้นะ
ถ้าว่า
อ๋อ
ในสามบาร์นี่มันจะมีหมากไม้แล้วก็เลขเจ็ดเนาะถ้าว่า เจ้าได้สตรอเบอรี่นี่ถ้าว่าเจ้าได้สตรอเบอรี่ครบสามอัน แล้วเจ้าขูดตัวท้าย แล้วมันสิขึ้นรางวัลว่าเจ้าได้เท่าใดมันจะมีห้าพัน แล้วก็
ไปจนถึงหาสิบล้าน
จน ฮอดห้าสิบล้าน
สิบล้าน
โดยถ้าว่าถือเลขเจ็ดทั้งสามโตวจะถ้าว่าเจ้าถือ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ห้าพันเนาะ
เอาเดี๋ยวให้
แต่ถ้าว่าถือ เลขเจ็ดสามโต
เอาหยิบมา
จะเป็นสิบพันทันทีเพราะว่ามันจะคูณ
หยิบมา
เหรียญก็มีเด้อ
สอง
หยิบมาคูดคูดสะก้อน
นบก่อนเลยเนี่ย
เออ คูดเสร็จแล้วเราค่อยจ่าย
เดี๋ยวก่อนเลือกเบอร์
ได้
เอามันต้องมันต้องคูดก่อนบ่
ได้ได้
โดย
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้จะอ่าจับคู่เลข
ใบเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เอ่อสีสมบ่
อืมจับผูก
ตัวนี้สิบพัน
ใบสิบพัน
อ๋อใบสิบพัน พัน
เอาเลขอย่างนี้เนาะ
เอาขี้คันว่าง
เอาแบบสุ่มๆสุ่ม
อ่าอาจจะเจอเจ้าแม่เลข
มันจะอยู่แถว
อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราจะลอง
กลางๆที่จะ
อันนี้เจ้าแม่เลขอันนั้นน่ะเจ้าแม่เล่าอันนั้นน่ะเจ้าแม่บี
ขาลอยเลยอร่อยเนื้อ
เจ้าแม่เล่าเจ้าแม่บี
ๆมีอยู่ห้าใบนะเอาเลย
อืม
เลย
น่าจะมาลองกดเลย
เหรียญขูดเลยเด้อ
อันนี้
อ่ะ
ค่อยเอาสองใบ
ใส่ถุงเลยบอก
ขูดเลยบอขูดขูดขูด
ขูดเลย เอา
ขูดได้
เดี๋ยว
เอายืมแน่เงินเหรียญสิบ
ถ้าขูดแล้วถือตอนนี้เลยบ่
อ่าถ้าถือ
โดย
สอง
แม่นเขาเอาเงินนำเขาเลย
สองใบทุกคนสองใบ
บ่เลขมันอ้อแล้วบ่ล่ะ
ขูดเลยนะ
อ่าตัวนี้จะเป็นเลขรางวัลในนี่
เด้นี่
ขูดอยู่ใส
เลย
อ๋อ
ขูดอยู่ใส
ขูดบอขูดบอลนี่ก่อน
ขูดตามนี่เลย เจ้าขูดเลยหมองนี่
อ๋อ
ศูนย์สามแล้วทุกคนสิมี
แล้วก็เจ้าจึงมา
โดย
อยู่วะนี่
ขูดหมองนี่เบิ่งเลข
ขูดเบื้องนี้
เบิ่งเลขเขาว่ามันมีเลขตรงเขาก็จึง
ถ้า เลขด้านนี้ตรงกับเลขในนี่จะ
เบิ่งรางวัล
หนึ่งห้า
มีจำนวนเงิน
บอโอ
มาได้เท่าไหร่
ศูนย์เก้า
ตัวหูอยู่นี่เนาะ
โอ้ยคือศูนย์สี่
สี่
มันต้องศูนย์อย่าง
นี่ศูนย์สาม
สี่
ศูนย์สามนาน
นี่นี่
ขูดจำนวนเงิน
นาน
นี่นี่
เลย
ว้าวได้เท่าไหร่ดิ
สิบพัน
สิบ สิบสี่โอ้ปิวปิว
<laughs> ได้ถอดเทิน
โอ้ได้เท่าทืนหนึ่งโอเคก็ยังดีวะ
ศูนย์แปด โอ
บางบิ้นจะมีหดสองสามเลขเรียนกันเลยเป็นเลข
ย เออ
เอาบ่
เดียวกัน
อ๋อ
อันนี้มียังปิว
มาไม่อัน
ยังปิวสิบห้า
ทางไหน โอ้บ่มีหวยทางนี้เราตัวนะ
โอ้
เออซื้อเบียร์กินบุญ
เดี๋ยวตอนนี้ค่ะยับ
นี่สิบสี่อ่ะ
เอ้
เออ
ยได้ห้าสิบห้าสิบ
ก็ได้สี่ ใช่
ห้าสิบอ้า
โอ้
โอ
ห้าสิบ้
เดี๋ยวเฮ้ยเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเอาตัวนี้มาเฮ้ยเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
โอ้ย ได้แล้วได้แล้วเราคูณมาทำอุทยได้อีก
โอ้
ได้อยู่อ่ะเอ้ยทุกคน
ค่อยๆคูณได้ในบ่เห็นเลยอืม
แม่นบอก
โอ้อันนี้แหละเขาเอิญเดซิติสเนี่ยเนี่ย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้เลขสิบ
นี่ไงนี่นี่ อ่ะแล้วลอง
เราเฮงเนาะ
เอาได้อีแล้วบ่อ่ะก็เป็นช่วงอ๋อดีดีดีบ่ต้องจ่าย อ่าก็เป็นช่วงนี้เมื่อแรกนะครับสิบแปดนาฬิกานะครับทางพุ้นเป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับก็จะเป็น จังหวัดที่อยู่ตรงข้ามกับนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะฮะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเฮาเอ็ดกิจกรรมตรงนี้เสร็จเฮาก็จะลอกต่อนะฮะเลาะเดินทางต่อนะครับน้องๆเขาก็
เราซื้อมาในราคาใบละหมื่นกีบเนาะก็ได้
ลุ้นนะลุ้น สรุปแล้วเฮาฟรีมื้อนี้ <laughs> ได้คืนฟรีเอาได้ฟรีโอ้ได้สามหมื่น
ได้ได้ทุนสามหมื่น ได้แหละสาม ได้ได้สามหมื่น
เลี้ยงบี ไอ เลยเลี้ยง บีไอ
จัดไปจัดไป
เลย
อ๋ออันนี้บ่ได้
ได้เงินค่าเบียร์ไปแรงแล้วทุกคนเออเอารับเงินรับเงินได้นี่
เออ อืม
รับเงินเอ้ยรับเงิน
เออเดี๋ยวเขาขอกวดบินแป๊บ
โอ
อ่า
้
มีได้ตัวนี้
มีได้บ่ พอเนาะ
อืมโอเค
ฮะเป็นยังไงมึง
พอแล้วพอแล้ว
เออเมื่อกี้
ผู้สบายให้คูดแห้งลุกนะทุกคน
เออเมื่อกี้ได้แล้วได้แล้วได้ทุน <laughs> ตอนนี้ขาดทุนแล้ว
พอได้พอกำไรเบิร์ดแล้วนี่ลงทุนแล้วนี่
เออ บ่ได้เรื่องเลยเอาโอเคป้าเฮาไปเลาะดีกว่าโอ้ย ไปทางพุ่นละนะฮะกะสนุกสนานไปนะครับท่านใดที่อยากมีดวงในการเสี่ยงโชคหรือว่าซื้อเลขซื้ออย่างกะจะเห็นได้จันทร์พุธศุกร์น้องเขาก็จะตั้งโต๊ะจังสีที่สปลาวนะครับมีสองข้างทางริมถนนจะเห็นเยอะมากเลยนะครับ
ขุดไปต่อคันมีอีกก็ได้ ได้แค่ทุนเนอตัวนี้
ไปออกจากมองเลขมาจังหน่อยฮะ เจริญมากครับ ท่านใดที่เดินทางมานครไกรสอนพรหมวิหารนะครับมีทั้งวัดทั้งวาและก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะหลายเลยนะฮะ ต่อไปเฮาจะไปนมัสการองค์นี่ฮะด้านซ้ายมือเป็นพระยานาคนะฮะ องค์พระยานาค สีขาว ลงไปเบิ่งปะไหว้ปะ ไปไหว้นะจังไหนก็ได้มา
ไปไหว้ตั้งแต่โดนละ
ไปคอ เขาลงไปยังไงเดี๋ยวนะ เฮาเฮาต้องเอารถขึ้นเทิงๆนี่คือองค์พญานาคนะครับองค์พญานาคที่ เอ่อ หันหน้าไปทางแม่น้ำโขงนะฮะซึ่งหันหน้าไปทางจังหวัดมุกดาหารนะฮะอันนี้เป็น พระพญานาคาธิบดีเนาะพญานาคาธิบดีคันธบุรีไก่สอนเอ่อสีหนาคราชนะฮะสีหนาคราช กับผมอ่านเป็นนี่ครับด้านใต้นะฮะก็มีคาถา เอ่อคาถาบูชานะครับท่านที่เดินทางมานะฮะกับมานมัสการองค์ เอ่อพญานาคได้นะครับองค์พญานาคสีขาวงามมากเลยนะฮะมื้อนี้มาครับน้องๆนะฮะน้อง น้อง
แก้วตาพาเลาะค่ะ
แก้วตาเนาะแก้วตาพากินตะบีอันนี้น้องสักขมลเมืองลาวนะฮะอันนี้มานำกันมานำกัน
วนเมืองลาว <laughs> มานำการ
มานำกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ยอันนี้
บ่แม่น
มีซื้อบ่พัน
มีมี
อ่ะซื้ออย่าง
สื่อ
ซื้อพญานาคอย่าง
อ่าพญานาค นาคาธิบดี
อืม
คันธบุรีไกรสอน <laughs> สีหนาคราช
เออ อ่านยากบ่โอ้ก็เป็นอันนั้นนะเนาะก็เป็นซื้อนะครับก็เป็นซื้อขององค์พญานาคองค์นี้นะฮะพญานาคาธิบดีนะฮะคันธบุรีไก่สอนเอ่อสีหนาคราชนะฮะเพิ่นก็จะหันหน้าออกสู่แม่น้ำโขงนะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสองแผ่นดินอ่าสองแผ่นดินเพิ่นสามารถที่จะมุดข้ามไปฝั่งพุ้นก็ได้
กระสือของ
พญานาคนี้มีสองแผ่นดินนะทางไทยกับลาวนะฮะซึ่งทางทางพุ้นจะเป็นองค์สีเขียวของอ่าภูมโนลมเคยเห็นไหมบ่
เคยเคยแมนภูมิมโนภิรมย์
เป็นภูมโนลมอ่าเป็นภูมโนลมเป็นสีเขียวอันนั้นก็งดงามมากคือกันนะฮะอยู่ทางเขาปู้นะฮะ
คุณเนาะ เลี้ยวไปยังเห็นองค์พระขาว
เป็นอันนั้นซื้ออย่างพญานาคองค์นั้นซื้ออย่าง
อ่าอหย่างว่าอัน โอ้จืบบ่ได้ <laughs> มันซื้อยาว
โบเป็นอย่างโบเป็นอย่างเอาเอาเอาเฮาก็ลืมเพราะว่าเฮาเคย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 ไปกลับไวอยู่นะฮะ
เป็นคนมุกเป็นคนมุกดาหาร
อันนี้ เดินทางมาได้ครับอยู่แคมแคมแม่น้ำโขงเลยอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยก็เป็นเทื่อแรกของ น้องเนาะพวกนี้ก็พาน้องมานะครับก็ได้มาขอพรขอคอยังคอยังไปก็อยู่ที่หัวใจเด้อเออเฮากับบ่ฮู้ว่าตัวคอยังไปก็ขอโชคขอลาภมั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงกะแล้วแต่จะขอนะฮะขอแล้วกะ ขอในสิ่งที่
ที่มันเป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้แล้วค่ะ
นะ
ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย
อ๋อแมนบ่
แม่น
ขอตอนไหนขอเมื่อกี้นี่
ขอ ขอแล้วได้เลย
โอ้คือสิสำเร็จเนาะเอารู้เลยมันบ่นี่
ขอปุ๊บได้ปั๊บ อืมอื
เอาลูกเลยปะ เอาลูกรถ
ม อืม
ได้ปั๊บแล้วเนี่ย <laughs> เอากับเว้าโนโฮมกันครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมานมัสการนะครับเอ่อพระยานาคาธิบดีนะฮะคันธบุรีไก่สอนสีหะนาคราชนะครับที่แค่แม่น้ำโขงนะฮะตัวนี้อยู่ฝั่งเอ่อจังหวัดเอ่อฝั่งเอ่อนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวนะครับ โอเคครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะฮะมื้อนี้มีโปรแกรมไปใส่เนาะผู้สาว
ไปไปกินข้าวยำแรง
ไปกินข้าวยามมื้อแลงบ่
อ่าหากินข้าว
กินข้าวอยู่บ่บ่เคยกินจักเทื่อนะข้าวแลงนี่นะ กินแต่อย่างอื่นเนาะเออเอาส่วนมากนั่งอยู่นี่บุ้ย
อ่ากินน้ำเก๊กฮวย กินแต่น้ำเข่า
บ่ค่อยมีไผกินข้าวแลงอันนี้ก็บ่กินข้าวแลงอันนี้ก็
กินเอา
กินอยู่บ่
กิน
กินอยู่เนาะโอเค กินก็กินบอกแล้วก็ไปสาธุปะเฮา
ว่าอะไรกับไป
ไหว้องค์พญานาคราชเอ่อพญานาคาธิบดีก่อนปะคันธบุรีสีห นาคราช โอเค ปะงดงามเนาะ งามมากเลยงามมากเลยงามหลายเลย